สวัสดีครับ ผม INTO1 Patrick หญิงเขาอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wonderland 2 นะครับผมรายการที่จะเติมความสุขแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะคอยติดตามมิตรภาพของพวกเรา 15 คนบน WeTV ด้วยนะครับผมรู้สึกขอบคุณมากๆ เพราะว่าแพทก็เห็นบนอินเทอร์เน็ตแบบว่าทุกคนก็คอย support แล้วก็คอย fight เพื่อที่จะได้รางวัลนี้มา ก็รู้สึกขอบคุณมากๆ แล้วตอนนี้แพทก็เอารางวัลนี้ไปตั้งไว้ในห้องแพทที่ปักกิ่ง ขอบคุณมากๆครับคิดถึงที่สุดจริงๆก็คือแบบคิดถึงไทยมากๆ เพราะว่าไม่ได้กลับไปนานมาก แล้วก็คิดถึงทุกคนที่ไทย เพราะว่าแบบว่าไม่ได้เจอครอบครัว ไม่ได้เจอเพื่อนๆ ไม่ได้เจอทุกคนนานมากๆแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าคิดถึงทุกคน แล้วก็คิดถึงอาหารไทย อยากกินส้มตำมาก ตอนเด็กแพทอยากเป็นกัปตันครับ เพราะว่าตอนเด็กๆแพทบินบ่อย ทุกปีก็จะบินแบบว่าบินจากเยอรมันมาไทย ไทยเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแพทก็เลยแบบว่าชอบเครื่องบินมากๆ แต่ว่าไม่ได้เป็นนักบินเพราะว่าสายตาสั้นมากก็เลยแบบว่าเป็นนักบินไม่ได้ช่วงนี้แพทก็ถ่าย Variety Show เรื่องนี้นะครับ เป็น Variety Show ที่สนุกมากๆ แล้วแพทก็ไป surfing เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เจอทุกคนที่นี่แบบว่าเรา 15 คนสนุกกันมากๆ对เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะมาดู Variety Show Wonderland 2 กันครับผม Sunset ตะวันตกดินเพราะว่าแพทชอบมากๆ ชอบดูทำให้แบบว่าแพทรู้สึก safe safe and sound แล้วก็รู้สึก peace ใช่ <laughs> อันที่สองก็คือเพลง เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าแบบว่าเวลาฟังเพลงรู้สึก chill ที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีเพลงก็คือแบบรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ใช่ แล้วก็อันที่สามก็คือเพื่อน ใช่ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ต้องการเพื่อนมากๆ ต้องการแบบว่าอยู่กับเพื่อนแล้วก็แบบสนุก แล้วก็คุยคุยไปเรื่อย ใช่ใช่ใช่ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็จะโทรไปหาเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในวงหรือว่าเพื่อนในวงเพื่อนเพื่อนคนอื่นที่รู้จักก็จะโทรไปหา แล้วก็บางวันก็คุยแบบคุยดึกมาก คุยจนถึง ก็คือแบบทั้งวันก็ทำงานมาหมดละทำงานมานานมาก ถึงประมาณแบบเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือโทรไปจนถึงแบบตี 3ตี 4อะไรอย่างเงี้ยโทรได้หมดเลย ถ้าสมมุติว่าแพทเหนื่อยแพทก็จะฟังเพลงกินแล้วก็นอน เพราะว่ารู้สึกว่าสิ่งนี้ทำให้แพทมีความสุข <laughs> เพราะฉะนั้นแพทก็จะแบบ กินแล้วก็นอนแล้วก็แบบว่าพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็จะไปดูหนังกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเพราะบางวันเราก็จะแบบงานเยอะใช่ไหมเราก็ต้องหาเวลาเพื่อที่จะพักผ่อนออกไปข้างนอกไปดูโลกอะไรอย่างเงี้ยเวลาว่างแพทก็จะไปดูหนังช่วงนี้ชอบดูหนังมาก ถ้าเราดูหนังที่บ้านใช่ไหมเราก็จะแบบว่าต้องแบบรู้สึกว่าแบบเออเราแบบทำงานดีกว่าไหมเราแบบทำการบ้านดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบถ้าไปดูในโรงหนังก็คือรู้สึกว่าแบบแบบไม่ได้รู้สึก guilty เท่าไหร่ก็คือแบบนั่งนั่งดูได้2 ชั่วโมงก็รู้สึกแบบเออแฟร์ดี ถ้าสมมติว่าแพทไม่ได้ ร่วมรายการแพทก็คงจะเป็นนักแสดง ยังคงทำการแสดงที่เมืองไทยเหมือนเดิม ช่วงนี้แพทถ่ายไปแล้วหนังเรื่องหนึ่งถ้าสมมติว่าเป็นงานใหม่ที่อยากถ่ายก็คืออยากถ่ายซีรีส์มากๆ เพราะว่ายังไม่เคยได้ถ่ายซีรีส์ที่จีนเลยใช่ แล้วก็ เป็น character อะไร จริงๆก็ได้หมด ถ้าพูดตรงๆ แต่ว่าก็อยากลองเล่นอะไรที่มันแบบว่าอย่างเช่นแบบว่าคนที่แบบเป็น introvert อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่ามีก็คือมีความยากลำบากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่แพทก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าแพทก็เห็นว่าแบบขึ้น trending อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกคนแบบในถ้าเป็นภาษาจีนเราจะพูดว่า辛苦了ภาษาไทยก็คือแบบว่า ขอบคุณมากๆที่ทุกคนทำงานหนักเพราะรู้สึกว่าทุกคนก็ ทุกๆวันทุกทุกวันถ้าสมมติว่าขึ้น trending ก็แบบเหนื่อยมากๆแล้วก็แพท ดูทุกคนโพสต์ตลอดนะครับแพทก็เห็นในทวิตเตอร์ทุกคนลงโพสต์หรือว่าพูดคุยอะไรกันแพทก็ดูตลอดก็รู้สึกขอบคุณมากๆให้กำลังใจแพทได้เยอะมากๆเลยครับขอบคุณครับ กับตัวเองพูดว่าสู้ๆทำมาได้ในระดับหนึ่งแล้ว ก็สู้ต่อไปแล้วก็หวังว่าจะมีงานใหม่ๆ แล้วก็ผลงานดีๆ ให้ทุกคนได้ดูเยอะๆ ใช่ ถ้าสมมติว่ามีผลงานดีๆ ก็จะแบบรู้สึกภูมิใจมากๆ ก็หวังว่าทุกคนจะคอย support แล้วก็สามารถติดตามผลงานของแพทได้ ในเร็วๆนี้นะครับผม ขอบคุณครับ